สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวSUNISA สีทองนะคะ จะมาสัมภาษณ์นะคะในหัวข้อความสำคัญของครูค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ได้มาสัมภาษณ์คุณสุพิษพุ่มพันธ์วงศ์นะคะ กับคำถามแรกกันเลยนะคะ ครูในยุคสมัยนี้นะคะ มีบทบาทอย่างไรในการที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่ค่ะ อันนี้คิดเห็นยังไงบ้างคะ
ถ้าบทบาทของครูในยุครุ่นใหม่เนี่ยนะต้อง พัฒนาตัวเองอยู่ ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วคือต้องให้ทันต่อโลกในยุคปัจจุบันแล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเด็กในยุคใหม่นี้ว่าเขาสนใจอะไรเราปรับประยุกต์เขาเรียกว่าบูรณาการการเรียนการสอนให้เข้ากับในยุคปัจจุบันคือมีทั้งการเล่นกลอนเรียนบ้างในเรื่องสอนในเรื่องสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมเรื่องของการปฏิบัติตนให้เหมาะสม ใน ในหน้าที่ของตน
ค่ะ
ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะในหัวข้อต่อไปนะคะ คุณสุพิษนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับครูมีส่วนช่วยพัฒนาสังคมในด้านใดบ้างค่ะ
ครูเรื่องของการช่วยพัฒนาสังคมก็ครูไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ที่โรงเรียนเราต้องปรับตัวต้องเข้าสู่ชุมชนให้ได้แล้วก็มีการช่วยเหลือทางสังคมในชุมชนนั้นๆช่วยพัฒนาหรือไม่ก็ขอความร่วมมือในการที่จะให้เขาได้มามีส่วนร่วมพัฒนาที่โรงเรียนแล้วเราก็ยังได้เข้าไป แสดงความคิดเห็นหรือไม่ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกับสังคมเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสังคมและเพื่อช่วยกันพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นแล้วก็ดึงเอามาใช้กับ บูรณาการกันในโรงเรียนให้สอดคล้องกันค่ะ
แล้วแบบว่ายกตัวอย่างสักแบบหนึ่งอย่างได้ไหมคะ ที่แบบว่าเห็นเป็น รูปธรรมนามธรรมเลยอะค่ะ ที่แบบคุณครูเขาปฏิบัติกันในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
เรื่องของพัฒนาสังคมก็อาจจะเป็นเรื่องของอาชีพ นะส่งเสริมทางด้านอาชีพเราก็อาจจะสอนให้เด็กในโรงเรียนได้มีอาชีพเพื่อไปประกอบ ได้ช่วยเหลือทางบ้านหนึ่งละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนำไปเป็นอาชีพที่ภายในครอบครัวได้
ค่ะ
เนี่ยนะคะในเรื่องของอาชีพ
ค่ะ แล้วก็ แล้วทุกวันนี้ค่ะที่จะเห็นว่ามีการคุณครูเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีในการสอนออนไลน์แบบนี้ค่ะ คิดแบบว่ามีผลกระทบข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
การสอนออนไลน์มันก็ดีตรงที่ เราไม่ต้องมโน เวลาเราสอนเนี่ยไม่ต้องมโนให้เด็กเกิดมโนภาพเราจะมีให้เห็นเลยว่า
อืม
ธรรมชาติเป็นยังไงสมมติเราสอนในเรื่องของวิชาสังคมภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเราก็มีสื่อตัวนี้เข้ามาช่วย แล้วเราก็เอามาบูรณาการกับวิชาอื่นๆได้นี่อย่างหนึ่งละเรื่องการสอนออนไลน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสะดวกตรงที่ สอนให้เด็กรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะยุคนี้สมัยนี้เด็กเขาจะติดโทรศัพท์เพราะนั้นเราก็สอดแทรกโดยการเอาเนื้อหาที่สอนของเราเนี่ยเข้าไปเสริมให้กับเด็กๆเขาได้สนใจในการเรียนยิ่งขึ้น
แสดงว่าครูสุพิษก็สนใจแล้วก็สนับสนุนเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการสอนออนไลน์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ